รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอมไรไรตี้
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกเช้าสดใสแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้พี่มุกก็มีละครดีๆ มานำเสนอกับละครเรื่องนัยน์ตานาคีไปรับชมกันเลยค่ะ
ความหวานมันให้เราได้เรียนได้รู้ที่จะอยู่คู่กัน มีผิดหวังและมีสมใจ มีกำลังให้กับหัวใจ นี่คือความรักของคน
สภากาชาดไทย อาสาสมัครเพื่อชีวิต
ยาดมสมุนไพรไทย หงส์ไทย
คุณหมอจะมาพูดว่าหาคำตอบไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าพี่ดาวโดนทำคุณใส่คะ
จริงๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วดาวน่ะกำลังเผชิญอยู่ในอันตราย
คะ อะไรนะคะ เด็ก เด็กถูกจับตัวไป ทั้ง สิบสาม คน
พราวไม่อยากเชื่อเลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องจริง และที่สำคัญพราวไม่อยากให้วาลีต้องมาเดือดร้อนนะ
ได้ไงล่ะ ก็ดาวน่ะ เป็นเพื่อนวาลีนี่
เอาละครับ ผมว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าเราจะเอายังไงกันต่อ
นี่ไงถ้ำที่กายบอกอะเรามาถึงกันแล้วว่าแต่ เราเล่นอะไรกันดีอะ
เรื่องนี้แต่เราว่าเรากลับกันดีกว่าไหม วันนี้ก็มืดมากแล้วนะ
เออจริงเรากลับกันเถอะ
กลัวโดนแม่ตีอะดิไอ้ลูกแง ใครไม่เข้า มันเข้าเองเว้ย
คนจะสปีกเพียบไปว่าจะเคยเอออีกคนรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะนี่ทุกคนลืมไปแล้วเหรอว่าที่เนี่ยเขาห้ามเข้า
เดี๋ยวฟ้าพูดถูกแม่นายเล่าว่าไอ้ถ้ำนี้ มีผี
โอ้ย ไอ้สาระว่ะ มีเสืออะไรอ่ะไม่มีหรอก มันก็แค่ครับโกหกที่ใหญ่แตกบาดอะไร
ใช่เจไดพูดถูกมีแต่คนขี้กลัวเท่านั้นแหละที่ไม่กล้าเข้าไป
งั้นเบเล่จะเข้าไปใช่ปะ ไปกับเราไหม ใครจะเข้าก็ตามกันมา
ใครเข้าไปในถ้ำซิก้าฟ้องกูแน่ มันทำอะไรกันเด็กๆพวกนี้ โอ้ย พวกเราค่ะเดี๋ยวพ่อหนูก็จะกลับมาแล้วค่ะ ห้ามเสือ เข้าไปในถ้ำเป็นอันขาด อ๋อ ในถ้ำมีแต่คนกล้าสองอันถึงจะอยู่ในถ้ำนั้นใด ละอ่อนวันซืน ละอ่อนอ่อนฮะ กับพวกแกนี่นะ แค่ได้ยืนปากถ้ำ จะเป็นปุ๊บหัวของแกแล้วลูกอ่ะ
มาดูหนูกันขนาดเนี่ย ใครจะไม่เข้า ฉันจะเข้ารอด้วยดิ เร็วเร็วเร็ว
ฟังฉันสิเธอไม่ได้ยินฉันหรอพวกเธออย่าเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเข้าไปนะ พวกเธอ โอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ยไม่มีใครฟังเลย คุณแม่เจ้าขาไม่มีใครฟังหนูเลยหนูจะทำยังไงดีคะ
ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม
ไม่หนูไม่ยอมหนูจะช่วยทุกคนให้ได้
นี่คือหมู่บ้านของครูวาลีเหรอ
ใช่ค่ะ วาลีเป็นครูอยู่ที่นี่ แล้วที่ว่าเด็กๆหายตัวไป คือหายไปไหน แล้วเราจะตามหาเด็กๆได้ยังไง
ต้องมีใครสักคนที่รู้เรื่องนี้แน่ๆเลยอะ เราอย่าเสียเวลากันที่นี่เลย รีบไปหาคนมาช่วยกันเถอะ
พูดน่ะมันง่าย แล้วเราจะไปถามใครล่ะ ถ้ามีคนรู้ เราก็คงไม่มาที่นี่หรอก
แต่ฉันว่านะ ถ้าเราไปถูกที่ เราถามถูกคนอ่ะ มันก็คงมีใครบอกอะไรเราได้บ้าง
จะช่วยยังไงดีนะ คิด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 หืมมาถูกที่ถามถูกทาง ใช่แล้ว
ฉันว่าเราไปทางศาลปู่ตาทางนั้นกันดีกว่า น่าจะมีคนบอกอะไรเราได้
เฮ้ยฝน แกรู้ได้ไงตรงนั้นมีศาลปู่ตา แกเพิ่งเคยมาที่นี่
สวัสดีค่ะ ตุ๊กนะคะ จากสำนักข่าวไทยนิวเซเว่นค่ะ วันนี้นะคะเรามาเกาะติดสถานการณ์เด็กๆที่หายเข้าไปในถ้ำนะคะสิบชีวิต ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตุ๊กไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องมิกค่ะ
สวัสดีครับมิกนะครับจากรายการกัดมันบันเทิงนะครับและรายการมาดามว้าวซี่นะครับพี่ตุ๊กครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ค่ะ โอ้วันนี้นะเราต้องมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ นี่พี่มาไลฟ์สดเลยนะ
โอ
ว่าเด็กๆที่หายเข้าไปปลอดภัยกันหรือเปล่า
้ ที่นี่น่ากลัวมากเลยนะครับและเป็นที่จับตาดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะรอดออกมาหรือเปล่าสงสารเด็กๆนะครับพี่ตุ๊ก
ใช่ ใช่ ตอนนี้ทุกคนนะคะต้องส่งแรงใจมาช่วยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ได้ค้นหาเด็กๆเจอนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนแล้วก็น้องๆทั้งสิบชีวิตกันด้วยค่ะ
โอ๊ยหนวกหูจะมากันทำไมเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้แกได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
ได้ยินเจ้
เฮ้ยขนลุกเอ้ยแก
ขนลุกว่ะ
จะมากันทำไมเนี่ยไม่รู้หรอว่ามันอันตราย
เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ
มันเหมือนมาจากด้านหลังนะ
โอ้เสียงมาจากไหนวะเฮ้ยนะ
เออเจ้แต่ฉันว่านะที่เด็กๆหายตัวไปอ่ะมันต้องเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติแน่เลยอ่ะ
เออ เออฉันก็ว่าเลยนะใช่
ถ้าไม่กลับโดนดีแน่
เฮ้ย
ไปเถอะหนีกัน
วะเออไปเฮ้ยไป
จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
ยินดีต้อนรับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
พวกเราลองถามแม่ชีท่านนั้นดูไหม ท่านอาจจะรู้อะไรก็ได้
มากันแล้วเหรอ คอยพวกเจ้าอยู่
แม่ชีรู้เหรอคะว่าพวกเราจะมาที่นี่ หรือว่า
แหมพี่ก็ข่าวเด็กหายน่ะดังซะขนาดนั้นเห็นมีคนมากันขนาดนี้ใครๆก็เดาได้น่ะ
หุบปากไปเลยนะพาว เสียมารยาทจริงๆเลยอ่ะ เออ ขอโทษนะคะ แม่พอจะรู้ข่าวเกี่ยวกับเด็กที่หายไปไหมคะ
เด็กๆไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่รอคนบางคนอยู่ในถ้ำ
ถ้าเด็กๆอยู่ในถ้ำผมว่าเราควรติดต่อกู้ภัยนะครับ
งั้นเดี๋ยวมุกเป็นคนติดต่อหน่วยกู้ภัยค่ะ พวกเรารีบไปที่ถ้ำกันเถอะ
ไป ลาค่ะแม่ชี
ยังไงคะที่นี่นี่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
โอ้ยนะคะ
น่ากลัวเนอะ
มันมันเป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นอะไรที่อาถรรพ์มากที่เนี่ยใช่ก็ผู้ใหญ่ยังไม่อยู่กันหนีไปเที่ยวกรุงเทพ
แล้วปล่อยให้เด็กเข้าไปได้ยังไง
ก็นี่ไงมันหนีไปมันหนีไปเที่ยวกรุงเทพพ่อแม่มันเนี้ย
เด็กติดข้างในจริงใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วอาถรรพ์ที่นี่คืออยู่กันมาอย่างนี้นานแล้วเหรอคะ
นานมากพ่อปู่นี่แบบ
พ่อปู่
เธอจะทำอะไรเธอต้องรู้จักกับไหว้ว่าวันนี้เธอมาเนี่ยเธอไหว้หรือยัง
ไหว้แล้วค่ะไหว้
ถ้าเกิดว่าเธอทำผิดอาเพศผิดอะไรนิดหน่อยนะเธอหายเลยนะ
หรอคะ แล้วนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ยที่น้องๆเขาหายไปอะค่ะ
โอ้ยก็ไม่แน่ใจเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหมือนกันไปเที่ยวกรุงเทพมา
โอ้ยไปเต้น
ข่าวนะพี่ตุ๊ก
ใช่เดี๋ยวเราต้องมาทำข่าวเกาะติดสถานการณ์ที่นี่เลยนะ
พวกเรา
ไม่ต้องถามใครเลยนี่นี่รู้ทุกสิ่งเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไปไปเข้าไปดูข้างในกัน
งาน
เดี๋ยวพี่ตุ๊กเกาะข่าวเลยเนาะไม่
จริง
อะไรเนี่ยโทรศัพท์มันเกือบหลุดเลยฉันควรจะทำงาน
อะไรอ่ะ อยู่ๆก็มาว่ากันเฉย พวกเราก็ตั้งใจจะมาช่วยหาเด็กๆเหมือนกันนะ
เอาน่ะอย่ามัวเสียเวลาทะเลาะกันเลยให้ทีมกู้ภัยเขาทำงานดีกว่า
เนาะ โอ้ กู้ภัยคะเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะไปช่วยเด็กๆกันเถอะค่ะ
ดีนะเนี่ยที่พวกเราอ่ะได้ข่าวจากทีมกู้ภัยพวกเราเลยมาทำข่าวทัน
เออขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนโทรแจ้งทีมกู้ภัยครับว่ามีเด็กติดอยู่ในถ้ำ
เอ่อนึกเองค่ะ
แล้วคุณทราบได้อย่างไรครับ ว่าเด็กๆอยู่กันในนี้
เอ่อ จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเด็กอยู่ในถ้ำไหมแต่อยากให้กู้ภัยลองหาดูนะคะ
ขอให้ฉันเข้าไปด้วยคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะดาว เราเข้าใจนะว่าทุกคนอ่ะก็เป็นห่วงเด็กๆ แต่ข้างในถ้ำนั้นอ่ะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ให้ทีมกู้ภัยเขาเข้าไปหาดูดีกว่านะ
ก็จริงครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเองดีกว่าครับ
ครับไป
ไปสิเราเป็นนักข่าว เออเราพูดได้เราเป็นนักข่าวถูกต้อง
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ลาดปลาเค้าซอยแปด ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม ยาสีฟันสมุนไพร นกไทย ห้าดาว สี่ เอ มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด แปด เจ็ด
และช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับกิจกรรมดีๆ การแข่งเต้นออกกำลังกายประกอบเพลง ไปพบกับครูเอย่า และมีการแสดงโชว์เปิดเวทีด้วยค่ะ
รายการบันเทิงอารมณ์ไรไรตี้เอรีสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเอย่านะคะก็อยู่กับคุณครูนะคะ ที่งานอีเวนท์ที่ศูนย์การค้าและสายไลฟ์สไตล์สินสมานค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูพาน้องๆมาทำกิจกรรมอะไรคะ
วันนี้พาเด็กๆมารำไทยค่ะ
โอ้โห นอกจากชมศิลปะวัฒนธรรมดีๆแล้วการรำไทยนะคะ ก็ถือเป็นการยืดเหยียดนะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
อืม
มีร่างกายที่แข็งแรงด้วย แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วยังได้บุคลิกภาพที่ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
พบกับฟ้อนมาลัย พบกับการแสดงโชว์รำไทยโดยปวริศิลป์สอนรำไทยบ้านครูปอนะคะสี่วิชัย พบกับการแสดงรำโดยปวริศิลป์สอนรำไทยครูปอ เซิงตังหวาย
คนจบจบนอแม่นจังอาย งามงามนอแม่นจังเจ้า สร้างบ่ไปนอแม่นกินเขา หัวมองนอ
การแสดงรำไทยโดยปวริศิลป์สอนรำไทยครูปอ ระบำไตรรัตน์
วันนี้คุณครูพาน้องๆมาทำกิจกรรมอะไรคะ
ค่ะวันนี้ครูกุ๊บนะคะก็พาเด็กๆมาเต้นโชว์นะคะ เพราะว่าของครูกุ๊บเนี่ยจะเป็นสถาบันที่สอนเต้นนะคะ แล้วก็สอนเด็กๆตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ เด็กๆนะคะก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อนะคะ มัดเล็กแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นเด็กที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ การออกกำลังกายก็ทำให้เราสุขภาพดีค่ะ
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายอยู่ที่ใจไม่เกี่ยวที่วัยนะคะ
โชว์โดยกรุ๊ป Power Dance นะคะกับ และต่อไปพบกับอีกหนึ่งโชว์นะคะ Hot Sauce โดยน้องไออุ่นค่ะ พบกับ Dance Remix โดยน้องเดนตันนะคะอายุแปดขวบค่ะ ไปพบกับ cover T-pop โดยเด็กหญิงนราพัฒน์จันทองพูนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สถาบันกรุ๊ป Power Dance นะคะ Angel พี เอ็น ซี Dance นะคะ พบกับการแสดงโชว์เต้นบนเวทีโดยทีมสาวมะเฟืองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไปรับชมการแข่งขันเลยนะคะ
วันนี้มาแข่งนะคะ มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ข้อแรกเลยต้องเตรียมคนค่ะ เตรียมเพลง เตรียมท่า แล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ
ทีมยอหญิงโสภาจากศูนย์นันทนาการดอนเมือง
วันนี้ได้ข่าวว่ามาแข่งมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็เรามีการเตรียมพร้อมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทุกอย่างให้พร้อมเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้ว จะสนใจในเรื่องการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
ทีมแอโรบิกเพื่อสุขภาพดอนเมืองค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วันนี้นะคะ มีการเตรียมความพร้อมในการแข่งยังไงบ้างคะ
โอ้โห ติวเข้มเลยค่ะสำหรับปิ่นสองนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนี่ก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ คุณมดนะคะ ก็พยายามเคี่ยวเข็นพวกนางฟ้าทั้ง เจ็ด ของพวกเรานี้นะคะ ทีมนี้ให้ให้สามารถเต้นทั้ง line dance แล้วก็แอโรบิกผสมกันได้อย่างลงตัวนะคะ
The Power ปิ่นสองค่ะ
วันนี้ครูแอนมาแข่งนะคะ ในชุดวิจิตรงดงามอลังการมากเลยค่ะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะการเตรียมความพร้อมก็คือ ลำดับแรกเลยก็ดูแลสุขภาพกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขันนะคะ อันดับที่สองก็คือดูแลสุขภาพจิตไม่ให้เกิดภาวะเครียดแล้วก็กดดันนะคะ เตรียมความพร้อมในเรื่องของอาหาร แล้วนอนหลับให้เพียงพอค่ะ
รวมใจ line dance ลังสิตสินธรนะคะ ชื่อชุดเราคือคนไทยรักแผ่นดินไทยนะคะ
วันนี้ในการแข่งการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
เตรียมร่างกายค่ะ
ว้าว แล้วก็ชุดอลังการมากเลยค่ะ และคิดว่าการออกกำลังกายดีอย่างไรคะ
ทำให้สุขภาพดีค่ะ
ค่ะ
และทำให้เรามีมิตรภาพที่ดี
พบกับสูงวัยใส่ใจสุขภาพนครรังสิตค่ะ การแสดงยุคราชินีเงินผ่อนค่ะ
สำหรับการแข่งเต้นในวันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเตรียมความพร้อมของทีมยังไงบ้างคะ
ก็จะมีครูสามท่านนะคะ ของเราส่งแสดงมีทีม A และทีม B นะคะ ถามว่าสุขภาพได้ไหมไอ้ตรงนี้ได้อยู่แล้ว มิตรภาพและความรักความสามัคคีนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ทีมบาสโลปชุมชนสิริสุขทีม A ค่ะ และทีมต่อไปนะคะ ทีมบาสโลปชุมชนสิริสุขทีม B ค่ะ น้องอลิน น้องยานิน น้องไอวี่ น้องอิงอิงค่ะ และน้องข้าวค่ะ
รางวัลชมเชยประเภทการแต่งตัวเก๋เลิศอลังการได้แก่ค่ะ ทีมรวมใจไลแดนรังสิตค่ะ เป็นรางวัลชมเชยนะคะ ประเภทชุดนะคะอันนี้เป๊ะปังตัวแม่นะคะ ได้แก่ค่ะ บาสโล
ชุมชนสิริสุขค่ะ เป็นรางวัลชมเชยประเภทชุด สวยแซ่บตัวแม่ค่ะ รางวัลแรกได้แก่ค่ะ ทีมแอโรบิกเพื่อสุขภาพดอนเมืองค่ะ สูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะ ชุดแต่งกายสวยเลิศอลังการในปัตภีค่ะ ทีมแรกได้แก่ The Power Queen สองค่ะ ทีมโยหญิงโสภาค่ะ
ช่วงสัมภาษณ์ผู้ชนะในวันนี้ค่ะ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ค่ะ สูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะ ที่ทีมเราได้รางวัลเนี่ย อะไรคือจุดแข็งของทีมของเราคะ
อ๋อครูเองความพร้อมเพรียงแล้วแล้วก็ครูผู้สอนศักยภาพในการสอนทำให้เราฝึกซ้อมมาได้ พร้อมเพรียงกันค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้แก่ค่ะ ทีมบาสโลปสิริสุขทีม เอ ค่ะ
ก็อันดับหนึ่งนะคะก็คือความสามัคคีนะคะในทีม อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าขาดความสามัคคีเนี่ยทีมเราจะไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะงานอะไร แล้วก็ขอฝากหนึ่งเรื่องนะคะ อ่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
และแล้วนะคะเรามาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ เป็นเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะ ได้แก่ค่ะ รวมใจลายแดนรังสิตสินธรค่ะ
ศักยภาพของผู้นำนะคะ ที่พาเรารวมทีมให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ โดยของอาจารย์ที่นำทีมเรานะคะ
และแล้วนะคะมาถึงรางวัลชนะเลิศในการแข่งวันนี้ค่ะ เงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาท และถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ ได้แก่ค่ะ The Power Queen สองค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าทีมเราค่อนข้างขยันหมั่นซ้อมค่ะ ก็คือซ้อมค่อนข้างเยอะมากนะคะ ก็ทุกคนร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มแข็งจริงๆค่ะ ได้มานะคะ
และขอปิดท้ายด้วย คุณเอมี่พาไปเที่ยว วัดมณีวงศ์นครนายก ไปรับชมกันเลยค่ะ
เตรียมพบกับละคร สัตตนครา ตอนสัญญารักนาคี ออกอากาศทางททบห้า รายการบันเทิงห้าวาไรตี้นำแสดงโดยเอมี่นะคะ และนี่ก็คือ location ที่เราจะมาถ่ายทำละครเรื่องสัตตนครา ตอนสัญญารักนาคี ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะสวยสดงดงามมากๆนะคะ เหมือนเราอยู่ในวังบาดาลนะคะ และตามเอมี่มานะคะ และตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณปากทางเข้าถ้ำค่ะ ซึ่งเราสามารถสักการะบูชาองค์พญานาคเก้าเศียรซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภายในถ้ำแล้วนะคะ ตามเอมี่มานะคะ และเรานะคะก็จะมาขอพรนะคะ ขอพรขอสิ่งดีๆขอทรัพย์สมบัตินะคะณท้องพระโรงแห่งนี้นะคะมีทรัพย์สมบัติมากมายเลยค่ะตามเอมี่มานะคะ ค่ะและเอมี่ก็ขอฝากละครเรื่องสัตนคราตอนสัญญารักนาคีซึ่งจะออกอากาศเร็วๆนี้นะคะทางททบห้ารายการบันเทิงห้าวาไรตี้นะคะฝากด้วยนะคะท่านผู้ชมคะขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการดีหลากหลายอรรถรสความบันเทิงรายการบันเทิงห้าวาไรตี้